สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี่เป็นคลิปพิเศษที่ทำขึ้นมาในช่วงก็ที่ดาวพฤหัสยกตัวในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าสอง อ่าโทษทีฮะ สองห้าหกสอง นะครับก็คงต้องบอกว่าการยกตัวของดาวพฤหัสนั้นนะครับส่งผลให้กับทุกราศีแน่นอนแล้วก็สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะฮะและก็สำหรับคลิปนี้ซ้อจะมาพูดในสายดีนะครับในเชิงที่เป็นคุณไม่ใช่พูดในเชิงที่เป็นโทษฉะนั้นถามว่าดีอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยก็คงต้องตบมือรัวๆก่อนนะครับยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีเมถุนที่มีการทำตัวของอาการทำมุมของดาวพฤหัสที่เข้าโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิฉะนั้นการโคจรเข้าไปสู่เรือนปัตตนิของชาวราศีเมถุนนั้นนะครับจะส่งผลดีในเรื่องของคู่ครองนะครับนะฮะหรือในเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่ก็ทำตัวสวยๆทำตัวหล่อๆนะครับทำตัวว่างๆขึ้น status ในเฟซในไลน์ว่ากันไปนะครับนะฮะว่าฉันยังโสดอยู่ส่วนใครที่มีแฟนอยู่นะครับอาจจะมีโอกาสลั่นระฆังวิวาหรือมีโอกาสที่จะ พูดคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่กันอย่างแท้จริงหรือไม่ก็บอกว่ามีโอกาสมากทีเดียวแต่เผอิญว่าดาวพฤหัสนั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเดือนสิบเจ็ด มีนาถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสาม นะครับจะมีการยกตัวอย่างผิดปกติช่วงนั้นอาจจะทำมุมเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาอยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตานะครับพอซอบอกแล้วว่าซอจะมาพูดในด้านดีสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นผลดีอย่างไรนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นผลดีในด้านของชื่อเสียงความสำเร็จและก็สุขภาพฉะนั้นถ้าชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่หรืออะไรอยู่จริงๆในปีหกสามเนี่ยตลอดทั้งปีสามารถที่จะ พบแพทย์ได้นะครับไม่ต้องเลือกช่วงเวลานะครับต่อให้ดาวพฤหัสยกอย่างไรก็ตามก็ยังไปเกาะเกี่ยวกับดาวศุกร์ดาวดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งที่เป็นในเชิงของด้านสุขภาพของชาวราศีเมถุนอยู่ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับถ้าจะตรวจสุขภาพนะครับซออาจจะแนะนำในช่วงเดือน มกราและเดือนกุมภาพันธ์มากที่สุดนะครับช่วงนี้ถ้าตรวจสุขภาพใดๆแล้วพบเจอโรคภัยต่างๆก็มีโอกาสที่จะพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญการรักษาพยาบาลใดๆนั้นก็ไปไปในเชิงบวกแก่ดวงชะตาฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นผลดีและเป็นคุณแก่ชาวราศีเมถุนใช่หรือไม่ก็บอกว่าใช่นะครับแล้วก็ถ้า ใครที่จะแต่งงานนะครับนะฮะของชาวราศีเมถุนซอก็คงเชียร์ในช่วงต้นปีกับปลายปีไปเลยในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนธนู นะครับนะฮะช่วงจังหวะนั้นน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับนะฮะแก่ดวงชะตาแต่ถ้าใครอยากจะฟังในเชิงสาย dark หรือในเชิงตักเตือนนะครับว่าเฮ้ยมันได้แต่งงานกันจริงไหมหรือว่าแต่งงานแล้วมีความสุขไหมหรืออะไรไหมอยากให้ไปฟังอีกคลิปก่อนหน้านี้ที่ซ้อจัดทำก่อนมาแล้วนะฮะซึ่งในของปีเป็นปีคำทำนายของปีหกสามฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็คงต้องขอบอกว่าชาวราศีเมถุนนะครับและกับดาวพฤหัสนั้นก็มีคุณในเรื่องของความรักเป็นหลักนะครับส่วนในเรื่องของบ้านช่องห้องหับหรือทรัพย์สินต่างๆก็อาจจะมีคุณอยู่บ้างกับดวงชะตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวราศีเมถุนนะครับก็มีดาวพฤหัสเข้าโคจรสัมพันธ์ฉะนั้นการที่จะมองทรัพย์สินหรือการจะซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อรานะครับก็มีมีโอกาสที่ดีของชาวราศีเมถุนนะฮะหรือบางคนอาจจะแค่ยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยเฉยๆก็ได้ฉะนั้นนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ซอมาพูดคุยให้ชาวราศีเมถุนฟังในมุมบวกอย่างเดียวจริงๆอย่างเดียวจริงๆนะฮะนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากฟังสายดาก็ให้ไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ของชาวราศีเมถุนขอให้โชคดี